อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าพร้อมกับข้าว อาหารเมือง น้ำพริกหนุ่ม เนื้อแดดเดียว ไก่ทอดตลาดนัด สวยหนึ่งคำ จิ้มเข้าไป จิ้มน้ำพริกเข้าไป เข้าปาก ตามด้วยไก่ อันนี้เป็นไก่ปิ้ง ต่อไปไก่ทอด <coughs> อาหารคนเมือง อาหารคนเมือง อร่อย เนื้อ กินข้าวเสร็จแล้วก็ ออกไปทำงานกันได้ ดูไมมัม นี่คือชุดทำงาน <sighs> ทำงานกัน เช้านี้ต้องเดินทางไปข้างนอกครับ ตัวไปทำงานก่อน มีคอนเทนต์อะไร เดี๋ยวมาอัปเดตกัน
ตอนนี้เป็นเวลา 11 โมง 10 โมงเกือบ 11 โมง อยากกินกาแฟ ง่วงนอนนะครับ เดี๋ยวต้องนำเครื่องกาแฟไปไว้ที่บ้านแล้วล่ะ ตอนนี้ก็ นำไม้มาให้คนงานเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ก็เดินทางกลับบ้าน เดี๋ยวเจอร้านกาแฟอาจจะแวะนะฮะทุกคน พยายามกล้าเข้าไว้บัสซี่ นายเจ๋งอยู่แล้ว นายสุดยอด ความกล้านายเหลือล้น สู้ๆ โอ้ย อะไรเข้าตา เดี๋ยวต้องเติมน้ำมันนะครับทุกคน ดูน้ำมัน ปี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  โอเคครับ ไว้เจอกันที่บ้าน เดี๋ยวมีคอนเทนต์อะไรก็ จะมาอัปเดตให้ฟังนะครับ
บรรยากาศเดิมๆ
ทำงานกันอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้ไปส่งตาไปสวน แต่ว่าตาไม่ไหน ไปทำอะไร เดี๋ยวเราจะไปถามตา เป็นการฝึกความกล้า มา มาครับ สรุปคือไม่ได้ถามตาสักกำ แต่ก็ ไปเอาบันไดมา กับ ท่อน้ำนะฮะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา 5:30 เดี๋ยวจะพาไปดู บนสระน้ำสักหน่อย โอ้ น่าจะถ่ายตั้งแต่วันหั้นเนาะตาเนาะ นี่ถ่ายตั้งแต่วันหั้นเนาะ มาพอประเดี๋ยวนี้นะ เอาเป็นได้ของตา ต่างกันลิบลับก็
สุดยอดโอเค
จะเปิดมาได้ตา
เดี๋ยวนะ ใช้เวลาหลายวัน
เนาะ
ล่าง จ่ายบ้าง
นี่ ต้นบะเป้าก็มี น้ำบะเป้าก็มีลำตัว แก่แล้วก็ตา ดู ซึนดู โอ้ สระว่ายน้ำบ้านทา ก็ยังไม่เสร็จดี ก็ เหลืออีกเยอะเลย สระว่ายน้ำก็จะเปิด ในช่วงกุมภาพันธ์นะครับ ก็อยู่ที่ไฮซีซั่น ตอนนี้ก็เหลือแค่ขัดก็ทำความสะอาดนิดๆหน่อยๆ พามาดูห้องน้ำ นี่ เป็นธรรมชาตินะครับ <laughs> ก็จะมีการทำความสะอาดนิดหน่อย เยอะเลย ไม่ใช่นิดหน่อย เดี๋ยวเราก็จะมาคอยอัปเดตนะครับ จะเปิดวันที่อะไร ตรงนี้ก็จะเป็นจุดขายของ ก็ภาวนาให้คนเยอะนะฮะ จะได้ช่วยตาหารายได้ด้วย อาหารเย็นวันนี้จะเป็นน้ำเงี้ยวไก่ เราจะมารีวิวว่าอร่อยแค่ไหน รอติดตามเลย ได้เวลา วิ่ง ได้เวลาวิ่งแล้ว เย็นนี้ขนมจีน กับการวิ่งอันไหนจะอดทนได้มากกว่ากัน วันนี้ชั่วโมง จะไปกินขนมจีนแล้ว ไปพอ มาครับทุกคน
แค่มาหั่นขนมเส้นนะ
เฮ้ยก็อย่าเพิ่งหันหน้าไง นี่คือขนมเส้น ขนมจีน <coughs> ต้องแบบจัดแบบหนึ่งคำ จัดเต็ม มาชิมรสชาติว่ามันจะเป็นจะไดดูจากสีละ เหมือนจะ จาง มันจะมีความจืดนะฮะ เรามาชิมกัน อะไรนะ ดูเหมือนจืด
ฉันบอกว่ามันเผ็ด
เข้าปาก แบบ กำลังเข้าปากอะ จิลิ้นอะ
ไม่ใส่พริกหมดให้ไหมไม่ใส่ขึ้นมันพริกอะ
จี๊ดเลย คือแบบ เวลี่กูด ล้ำ อร่อย มาครับ มาเรามาดูจาน นี่ และนี่คือมือ มาดูว่าเราจะกินหมดไหม เจอกันไหม พรุ่งนี้
อ้าว
เดี๋ยวให้ดูท้ายคลิปว่ากินหมดไหม ไป หมดไปแล้วนะฮะทุกคน หนึ่งจาน
ไว้
อะไร คนเรามันลดน้ำหนักอยู่ ก็กินหนึ่งจานก็พอนะฮะ ต่อไปของหวาน กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่ <laughs> ปิดท้ายด้วยของหวาน อะไรนะเธอ ฟักทองบวช ฟักทองบวช